สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mark Narathip นะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนเพื่อนๆเทรด Forex ใน เอ็กซ์ เอ็ม ไปว่าเออเนี่ยจะเทรดยังไงให้มันได้กำไรแบบชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา scale up พอร์ตของเพื่อนๆให้มันใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมกันครับ เพื่อให้เพื่อนๆทำกำไรจากการเทรด Forex ได้มากยิ่งขึ้นกัน ก็ก่อนอื่นสำหรับวิธีการที่ผมจะมาแชร์ในวันนี้จะเป็นวิธีการอะไรยังไง ก่อนอื่นก่อนเราเข้าสู่คอนเทนต์วันนี้กัน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมกันหน่อยนะครับ โอเค ถ้ากดกันแล้วก็เราไปเข้าสู่คอนเทนต์วันนี้กันเลยครับซึ่งสำหรับวิธีการนั้นนะครับก็คือการที่เราเอาเงินเข้าไปเทรดใน เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ทำกำไรจากใน เอ็กซ์ เอ็ม นี้ออกมา แล้วเอากำไรที่ได้ไปสอบใน Funding Pips นั่นเองนะครับ ซึ่งใน Funding Pips นี้เนี่ยเผื่อใครยังไม่รู้จัก Funding Pips นี้ก็คือแพลตฟอร์มกองทุนที่เขาจะมาออกทุนให้กับเทรดเดอร์ที่สอบผ่านนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นเทรดเดอร์ที่ไม่ได้มีทุนมาก เราสามารถที่จะไปสมัครสอบเพื่อเอาความรู้ความสามารถของเราไปแลกกับทุนก้อนใหญ่ เพื่อมาไว้ใช้เทรดทำกำไรได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า Funding Pips ก็จะมีเงื่อนไขนิดๆหน่อยๆว่าโอเคถ้าทำได้แล้วเนี่ยก็ต้องแบ่งกำไรกับเขานะ เพราะเขาออกทุนให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรเยอะแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมเคยทำคลิปพูดถึง Funding Pips ไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วย เดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว เพื่อนๆก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งได้นะครับ ซึ่งใน Funding Pips นี้เนี่ย ถ้าเราสอบผ่าน เรามีโอกาสที่จะได้เข้าไปเทรดในพอร์ตเนี่ยใหญ่ได้ถึง สามแสน ดอลลาร์ ในกองทุนของ Funding Pips นี้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆแบบเงินบาทไทยเราง่ายๆ ก็คือเรามีโอกาสจะได้ดูแลพอร์ตมูลค่าถึง สิบ ล้านบาทได้เลยนั่นเองนะครับ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ทำให้เรา scale up พอร์ตไปได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วก็เป็นวิธีที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้เร็วขึ้นมากๆด้วยนั่นเองนะครับ ลองคิดเล่นๆดูนะครับ สมมติว่า หนึ่ง ปีเนี่ยเราทำกำไรให้ Funding Pips นี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติในพอร์ต สิบ ล้านเลยนะทุกคนก็แปลว่าปีนั้นเนี่ยเราก็จะทำกำไรให้ Funding Pips ไปได้ หนึ่ง ล้านบาท สมมุติเขาให้ส่วนแบ่งกำไรเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็คือเราได้ เจ็ดสิบ แล้วเขาก็ขอแบ่งไป สามสิบ โอ้โห มันก็เป็นจำนวนเงินถึง เจ็ดแสน บาทแล้วนะ นี่เลยนะ ผมถึงบอกว่ามันเลยเป็นวิธีการที่ทำให้เรากลายเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้เร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนมาทวนวิธีการกันอีกรอบนึงนะ ก็คือนี่นะครับก่อนอื่นให้เราเตรียมทุนมาก้อนหนึ่งอาจจะต้องใช้ทุนในระดับหนึ่งหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้ๆกันนะครับในตลาด Forex เนี่ยกำไรมันจะวิ่งค่อนข้างช้านะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้มันได้กำไรเยอะๆเร็วๆ มันเลยจะต้องมีเงินทุนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราทำกำไรได้เร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะครับคราวนี้พอเราฝากเงินเข้าไปเทรดใน เอ็กซ์ เอ็ม เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับพอเราเทรดแล้วได้กำไรกลับมา ก็เอาไปสอบใน Funding Pips นั่นเอง ซึ่งถ้าเราสอบไม่ผ่านก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินทุนของเราในการสมัครสอบเลย เราใช้กำไรที่ได้มาจากในตลาด Forex ก็คือพูดได้ง่ายครับเราเอาเงินจากตลาดอะเอาไปสมัครสอบเพราะนั้นมันไม่ใช่เงินของเราแต่แรกอยู่แล้วต่อให้เราสอบไม่ผ่านเราเสียค่าสมัครสอบไปมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรของเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับเออเราก็จะเสียแค่เวลาในการสอบแค่นั้นเองนะแต่ผมเชื่อว่านั่นไม่น่าจะเป็นปัญหากับหลายๆคนนะครับหลายๆคนน่าจะชอบกันมากๆเลยด้วยนะครับคราวนี้พอเราสอบไม่ผ่านก็แค่วนแบบเดิมครับผมนี่นะก็คือกลับไปเทรดใน เอ็กซ์ เอ็ม ใหม่แล้วก็ทำกำไรให้มันได้พอกับค่าสมัครสอบแล้วก็ไปสมัครสอบใน Funding Pips แล้วคราวนี้ถ้าเราสอบแล้วมันผ่านต่อไปก็เข้าไปดูแลพอร์ตกองทุนของ Funding Pips ได้เลยนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับหลักการมันจะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะโอเคครับคราวนี้มาเดี๋ยวเรามาลงสนามจริงกันเลยนะครับมาดูกันว่าตอนที่ลงสนามจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่นะครับใน Funding Pips เขามีรูปแบบการสอบอยู่หลายรูปแบบเลยนะแต่ว่ารูปแบบที่มันถูกที่สุดก็คือนี่ครับรูปแบบการสอบแบบสอง step หรือว่าสอบสองรอบนะครับทุกคนแล้วก็นี่นะสอบพอร์ตมูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์นี่นะครับทุกคนค่าสมัครสอบมันจะอยู่ที่สามสิบหกดอลลาร์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นหมายความว่านี่นะครับตอนที่เราเทรดใน เอ็กซ์ เอ็ม เราจะต้องทำกำไรให้ได้สามสิบหกดอลลาร์ก่อนแล้วพอเราทำได้ถึงสามสิบหกดอลลาร์แล้วก็เอากำไรที่ได้ตรงนี้ถอนออกมาจาก เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็เอาไปจ่ายเป็นค่าสมัครสอบใน Funding Pips นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราสอบผ่านได้เลยตั้งแต่แรกเราก็จะได้พอร์ต ห้าพัน เหรียญเอามาใช้เทรดได้เลยตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองนะครับแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราสอบไม่ผ่านก็ง่ายๆครับแค่วนกลับมาแล้วก็ทำกำไรจากใน เอ็กซ์ เอ็ม ใหม่พอเราได้กำไรกลับมาพอกับค่าสมัครสอบก็ค่อยกลับไปสมัครสอบใหม่ทำแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าจะสอบผ่านนั่นเองนะครับแล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าในอนาคตพอร์ตของเราใหญ่ขึ้นสมมุติเราอาจจะสอบกองทุน Funding Pips ผ่านแล้วก็เนี่ยครับเราได้พอร์ต ห้าพัน เหรียญมาเทรดแล้วเราก็ทำกำไรได้เยอะขึ้นเราก็สามารถเอากำไรที่ได้มาแบ่งสอบในพอร์ตที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อไต่ระดับไปเรื่อยๆจนไปถึงพอร์ตมูลค่า หนึ่งแสน เหรียญแบบนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งใน Funding Pips นี้เขาให้เราเนี่ยมีพอร์ตได้รวมกันสูงสุดที่ สามแสน ดอลลาร์เลยนะครับนี่เลยถ้าเรา take ตามลายนี้มันจะทำให้เราสามารถไปพิชิตพอร์ต สามแสน ได้ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องห่วงเรื่องค่าสมัครสอบเลยนั่นเองนะครับนี่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายสอบกองทุนใครที่ชอบสาย scale up อยากจะไปเทรดในพอร์ตที่มันใหญ่ขึ้นลองเอาลายนี้ไปใช้กันดูนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันแน่นอนนะก็สำหรับใครที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมสอนวิธีการเทรดทำกำไรให้ได้แบบชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เอ็กซ์ เอ็ม ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์คลิปนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆที่ด้านล่างอีกทีนึงก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาดูกันได้มาศึกษาวิธีการกันก่อนได้นะครับว่าจะทำยังไงเราถึงจะทำกำไรได้แบบชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เอ็กซ์ เอ็ม นี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกองทุน Funding Pips แล้วก็ยังไม่รู้จักการสอบกองทุนเพื่อที่จะเข้าไปเป็นผู้บริหารกองทุนในกองทุน Funding Pips นี้ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ที่คลิปนี้เลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมพูดถึงวิธีการสอบโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนสักบาทในการสอบด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่านั้นเนี่ยจะเป็นรูปแบบการแข่งเทรดนะก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้อีกทีนึงได้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์คลิปนี้เอาไว้ให้ด้านล่างด้วยเหมือนกันนะครับนี่เลยก็คือความรู้ดีๆที่ผมมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้กันก็หวังว่าความรู้ตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกในทุกคลิปนะครับทุกคนนี่เป็นเพียงการมาแชร์ความรู้จากผมเท่านั้นไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพียงแค่มาบอกว่าเอ้ยมันมีลายนี้อยู่เราสามารถที่ทำตามลายนี้ได้ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะเอาลายไหนไปใช้หรือเอาวิธีการไหนไปใช้เพื่อนๆก็จะต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะต้องรับความเสี่ยงก็คือตัวเราเองอยู่ดีนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับก่อนจากลากันไปถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ